เอาล่ะทุกคน คลิปนี้สิพามาเบิ่งยอดผักหวานอ่อน ที่มันป่งยอด มันยังมีให้เห็นอยู่เด้ นี่ ต้นใหญ่ที่เฮาตัดตอแห้งมันถิ่มเบิ่งหนึ่งอะ มันก็ต้นใหญ่สูงมันบ่มียอดอ่อนเนาะ แต่ว่าอันนี้เป็นตอเตี้ย เดี๋ยวสิสลับกล้องให้เบิ่ง ยอดมันงามอยู่ แล้วก็ใบงามพร้อม นี่จ้ะ เมื่อกี้นี่เอื้อยถางหญ้าออกเนาะ เอื้อยถางพวกหญ้าคาออก มันก็มียอดงามๆ อุลัวอยู่นี่ นี่ โอ้ย งามอีหลีเด้ นี่ยังอ่อนๆ อยู่นี่ ใบใหญ่อ่อนเด้ พี่ ยอดหนึ่งทางใน อันนี้เป็นตอน้อย ผักหวานตอน้อย เดี๋ยวสิให้เบิ่งตอใหญ่ นั่นคือตอใหญ่ บ่มีใบเลย มันต้องตัด ตัดออกนี่ ปึ้ง เอาเทิงๆ ลงมาเลย ให้มันเหลือแต่ตอ ช่วงนี้ลงมาปุ๊บ แล้วมันก็สิพยายามป่งยอดขึ้นมาใหม่ คือจั่งต้นนี้ ที่ตอเก่ามันแห้ง มันก็พยายามที่สิป่งยอด ป่งใบออกมานี่ เห็นบ่ ประมาณนี้ล่ะ